นายพลพีสุวรรณชวีรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองนางใยอนงทีมสุวรรณที่ปรึกษารองนายกรัฐมนตรีพร้อมคณะลงพื้นที่สำรวจความเหมาะสมของโครงการที่จังหวัดลำพูนเขตตรวจราชการที่ สิบห้า ที่เสนอขอรับการสนับสนุนงบประมาณประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม งบกลางรายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นในอำนาจของรองนายกรัฐมนตรีนายอนุทินชาญวีรกูลเพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนประกอบด้วยโครงการระบบปรับปรุงคุณภาพน้ำประปาหมู่บ้านณอาคารอเนกประสงค์บ้านเส้งบริเวณซอย ยี่สิบหก และบริเวณหน้าวัดบ้านเส้งตำบลบ้านแป้นอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกโครงการก่อสร้างรางระบายน้ำคอนกรีตเสริมเหล็กลำเหมืองดินมนบ้านแม่ขนาดตำบลทากาศอำเภอแม่ทาโครงการก่อสร้างเขื่อนป้องกันตลิ่งแบบเรียงหินกล่องเกเบียนที่ลำน้ำทิตำบลบ้านทิอำเภอบ้านทิ
ซึ่งทางคณะค่ะได้รับทราบข้อมูลและเห็นถึงความเดือดร้อนของชาวบ้านอย่างแท้จริงค่ะโดยในส่วนของน้ำประปาหมู่บ้านนะคะตรวจสอบดูก็พบว่ามีกลิ่นมีสนิมแล้วก็มีสีดำด้วยเพราะฉะนั้นแล้วนะคะจึงเป็นปัญหาในการอุปโภคบริโภคของประชาชนค่ะจึงให้ความสำคัญอย่างยิ่งเลยเพราะว่าน้ำเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญของชีวิตงบประมาณกลางในส่วนนี้นะคะก็จะช่วยเสริมศักยภาพในความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนได้ดีขึ้นค่ะ สำหรับในขั้นตอนหลังจากการสำรวจพื้นที่ของโครงการต่างๆนะคะจะนำเข้าประชุมที่ศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็จะมีการนำเสนอค่ะไปที่สำนักรองนายกรัฐมนตรีเพื่อตรวจสอบอีกครั้งก่อนจะเสนอไปที่นายกรัฐมนตรีเพื่อของงบกลางนะคะลงมาเพื่อแก้ไขปัญหาค่ะ
ก็เป็น